กราบเรียนท่านรองผู้อำนวยการบุญเลิศแสงมณี ท่านรองผู้อำนวยการธีรวัฒน์ดีวันครับท่าน ประธานเครือข่ายกลุ่มวรวุฒิสุดแสวงนะครับ แล้วก็ คณะ ผู้แทนขององค์กรหลักทั้ง 7 ของโรงเรียนนะครับคุณครูทุกท่านนะครับแล้วก็ ลูกๆสวนกุหลาบนนท์นะที่วันนี้ก็ได้มาร่วมเป็นตัวแทนของ นักเรียนทั้งหมดของโรงเรียนนะครับ ครับก็ขอเกริ่นนิดหนึ่งนะครับสำหรับ กิจกรรมที่เรามีการจัดขึ้นใน หอประชุมแห่งนี้นะครับก็สืบเนื่องจากการที่ ได้มีเหตุการณ์ดังที่พวกเราก็คงได้ทราบกันแล้วนะครับว่า มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วง ประมาณต้นเดือน สิงหาคมนะครับก็เป็นการอาจจะถือว่าเป็นการของ คณะ ในเครือญาติกันเองนะครับถือว่าเป็นพวกเราก็ถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน นะครับก็ คงจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้างนะครับแต่ว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่ จะถือว่า ใหญ่พอสมควรนะที่โรงเรียนของเราไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน นะครับมันก็เลยดูแล้วเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหญ่ ในความรู้สึกของพวกเราทุกคนนะครับก็เกิดความไม่สบายอกไม่สบายใจ นะครับแต่โรงเรียนก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็มีการได้เชิญตัวแทนขององค์กรหลักของโรงเรียนทั้ง 7 องค์กรนะครับได้เข้ามาร่วมประชุมปรึกษาหารือกันว่าในเรื่องที่เกิดขึ้นนี้เราจะมีการดำเนินการอย่างไร นะครับซึ่งทั้งองค์กรหลักทั้ง 7 ขององค์กรก็ประชุมกันออกมาแล้วนะครับว่าก็ที่หน้าที่จะได้มีการดำเนินการในการ เชิญผู้ที่ได้ ก่อให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมานะครับได้มา แสดงความ รู้สึกในสิ่งที่อาจจะเรียกว่าอาจจะทำ ค่อนข้างไม่เหมาะสมไปนิดนึง นะครับนะ ก็ซึ่งเราก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับจาก ท่าน อาจจะเรียกว่าขอเรียกว่าเป็นผู้ปกครองนักเรียนแล้วกันนะครับท่านก็ได้ให้การ ตอบรับด้วยดีในการที่จะมาแสดงความรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็เป็นการสร้างความสบายอกสบายใจให้กับพวกเรานะครับ ก็จะได้เห็นว่าพวกเราชาวสวนกุหลาบโรงเรียนของเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างนี้ไม่ได้ปล่อยให้มันล่วงเลยไปนะครับแต่ว่าเราก็ได้มีการดำเนินการแล้วแล้วก็ ท่านผู้ปกครองท่านก็มีความรู้สึกที่ดี นะครับในการที่จะแสดงความรับผิดชอบในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะก็เลยบอกว่าท่านก็จะมาทำการขอขมาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของโรงเรียนนะครับซึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของโรงเรียนเราก็มีหลวงพ่อสวนกุหลาบนะครับแล้วก็มีเสด็จพ่อร.5ของพวกเราหรือองค์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับที่เป็นองค์สถาปนาโรงเรียนสวนกุหลาบของเราขึ้นนะครับ ก็คิดว่า ในวันนี้ท่านก็จะได้ทำการขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็จะมีการกล่าวขอโทษ กล่าวขอโทษในเหตุการณ์อันไม่เหมาะสมที่ท่านได้กระทำขึ้นนะครับแล้วก็จะมีการขอโทษคณะผู้บริหารของโรงเรียน แล้วก็ขอโทษคุณครูนวรัตน์นะครับที่เป็นครูที่อยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นลำดับขั้นตอนในกิจกรรมในวันนี้ นะครับก็คิดว่าขณะนี้ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายนะครับได้มากันพร้อมแล้วนะเพราะฉะนั้นผมก็ขอเรียนเชิญนะครับท่านผู้ปกครองผมขอ อนุญาตเอ่ยนามเลยแล้วกันนะครับ ขอเรียนเชิญคุณสมนึกตั้งก่อเกียรติครับ เชิญเลยครับ ครับเชิญ กราบ พระนะครับขอเข้ามาและครับขอเข้ามากราบพระแล้วก็ พวงมาลัยนะครับขอเข้ามาแด่องค์สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ ทั้งสองท่านเลยครับครับขอบคุณครับ ครับซึ่ง ก็ต้องขอบคุณนะครับคุณวัชรพลพิมลานะครับซึ่งท่านเป็นประธานเครือข่ายนักเรียนระดับชั้นม .6/14 นะครับที่ได้เป็นผู้ประสานทำให้เกิดกิจกรรมนี้ขึ้นนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ครับก็คงจะมีการกล่าว คำขอขมานะครับซึ่งคุณวัชรพลนะครับก็จะเป็นผู้ที่กล่าวนำเชิญเลยครับ ข้าพเจ้า ได้มา
เพื่อขอขมา
ต่อ เทพยดา
เทพยดา
ที่ท่านดูแลรักษา
ที่ท่านดูแลรักษา
โรงเรียน
โรงเรียนสุขาภิยา
เพื่อขอ
เพื่อขอขมา
ต่อหลวงพ่อ
ต่อหลวงพ่อ
ที่ท่านดูแลรักษา
ที่ท่านดูแลรักษา
โรงเรียน
โรงเรียน
วิทยาลัย
โรงเรียน
โดยสิ่ง
โรงเรียน
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้
ได้ล่วงเกิน
ต่อสถานที่
ต่อสถานที่
โดยรู้
โดยรู้ก็ตาม
โดยไม่
โดยไม่รู้ก็ตาม
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
และครอบครัว
และครอบครัว
ขอขมา
ขอขมา
ต่อท่านทั้งหลาย
ต่อท่านทั้งหลาย
และ
โดย
อโหสิกรรม
กรรม
และ
และ
ให้
ให้อภัย
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
และครอบครัวด้วย
และครอบครัวด้วย
ดังหน่อยครับดังหน่อย
ข้าแต่ สมเด็จ ข้าแต่สมเด็จพระปิยมหาราช องค์ผู้สถาปนา สวนกุหลาบวิทยา บัดนี้ ข้าพเจ้า ในสำนึกใต้กอบเสีย ในนาม ของครอบครัว เพื่อขอขมา ต่อถึงผู้วิญญาณ ของพระองค์ หากมีสิ่งใดสิ่งใด ที่ข้าพเจ้า และครอบครัว ได้ล่วงละเมิด ต่อสถานที่แห่งนี้ แต่โดย รู้เท่าก็ตาม ไม่รู้เท่าก็ตาม โดยตั้งใจ หรือไม่ตั้งใจก็ตาม บัดนี้ ข้าพเจ้าและครอบครัว ขอขมา ขอโทษ ขอโทษ และโปรดเมตตา ขอโหสิกรรม ข้าพเจ้าด้วย
ครับลำดับต่อไปนะครับก็ขอเชิญคุณสมนึกนะครับ ได้กล่าวขอโทษนะครับแด่